สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอุ๊ยอะไรไม่ได้ สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะกลับมาพบกับอีทีนะคะ
I'm a Trumpster motherfucker.
คือวันนี้นะคะเราไปดูคาบว่างของสามทับแปดว่าทำอะไรกันบ้างนะคะ ตามกันมาเลย โอ๊ย นี่นะคะเราพบเราพบกับมสามทับแปดนะคะซึ่งวันนี้คุณจะทำอะไรคะคาบว่าง
เอ่อ งาน
ยื่นไมค์ค่ะ
เอ่อก็จะทำงานที่เหลือนะครับผมมือมือใหม่มึงเนี่ยเออทำงานที่ว่างแล้วก็ถ้าเสร็จแล้วก็จะทำเล่นการ์ดใช่และเล่นเกมด้วย
ก็คือเล่นนะคะ เฮ้ย
ครับ
อันนี้นะคะจะไปทำอะไรคะคาบว่างวันนี้
เออเหมือนเพื่อนคนนั้นแหละครับ ก็เป็นเพื่อนกัน
อ๋อก็คือก็คือเล่นใช่ไหมคะ
ครับทำการบ้านก่อนครับแล้วค่อยเล่นเกมครับ
อ๋อก็คือคนนี้ก็จะดีหน่อยครับไปทำการบ้านก่อนนะ
อืม
ก็คือแบบ ลดค่ะไปค่ะ ซึ่งก็จะมาสัมภาษณ์เพื่อนของเรากันนะคะว่าคาบว่างของมันทำอะไรบ้างนะคะไปกันเลย
I'm a Trumpster motherfucker.
คุณโมค่ะคุณโมจ๋าค่ะรอได้ค่ะ คาบว่างของคาบว่างของคุณจะทำอะไรคะยื่นไมค์ค่ะ
ก็เล่นเกมค่ะ
อ๋อคืออ๋อคืองานนี้นะคุณไปเป็นแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ปินแล้วค่ะ
อ๋อก็ก็คือแบบเทงานนะคะคุณน้องโมนะคะเราไปเราจะมาสัมภาษณ์ซีแหละมากโอ้ my god นี่คุณแพรจะทำอะไรคะคาบว่างของมุมของเรา
เล่นเกมค่ะ
เล่นเกมนะคะโอ้ยเป็นคำตอบที่ดีมากค่ะ อันนี้คุณมาก็หลักฐานค่ะมันก็คือว่า เล่นเกมค่ะ เล่นเกมนะคะ ไปค่ะเราไปมีงานกระถือปล่อยพวกมันตรงนี้แหละ ซึ่งตอนนี้นะคะเราจะไปปริ้นงานแนะแนวกันนะคะคาบว่าของเราไปแบบ เหมือนแบบเราไม่มีคาบว่างซึ่งแบบเราทำงานตลอดเพราะอยู่บ้านเราไม่ทำนะคะไปกันเลย เมื่อกี้เจอผู้ชายอะค่ะเอาไปเจอ เนี่ยค่ะเราก็ได้เจอน้องรักของพวกเราสักคนเลยนะคะขอสัมภาษณ์น้องหน่อยค่ะ
ค่ะ
ใช่ น้องอยู่มอะไรคะ
มสองค่ะ
น้องอยู่มสองคะห้องอะไรคะ
ห้องสองค่ะ
อันนี้คาบว่างของน้องน้องจะทำอะไรคะ
นั่งเล่นค่ะ
นั่งเล่นนะคะซึ่งแบบคำตอบโดยทั่วไปนะคะถามน้องไม่เตยกันเถอะค่ะพวกเรา อันนี้ชื่อน้องใบเตยนะคะคาบว่างของคุณจะทำอะไรคะ เล่นเกมโอ้ my god คุณไม่คิดจะทำงานเลยเหรอคะ ฮัลโหลนี่ค่ะถามน้องฟ้ากันบ้างค่ะ น้องฟ้าจะทำอะไรคะ
นั่งเล่นโทรศัพท์
น้องเล่นโทรศัพท์ค่ะอีดอกซึ่งแบบสามคนก็เล่นโทรศัพท์กันทั้งหมดอะค่ะ นะคะไปเถอะเราไปเป็นงานกันเถอะบ๊ายบายครับพวกเด็กๆว่า เราไปถึงร้านปิ้งงานของเราแล้วแล้วนะคะ นี่ค่ะแพนกล้องที่ร้านปิ้งงาน หยุดคลิป ตอนนี้นะคะแดดยามเช้าคือดีมากค่ะพวกเรา
เฮ้ยแกกินขยะขึ้นมาเลยปะ ยังไงดีคะ ยังไงคะ
เมื่อกี้เราตกใจว่าเราลืมเอาแนะแนวมาแต่เราส่งครูคุยไม่คืนมาอีดอกตกใจมากคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
พวกเพื่อนๆไม่ปีกันแล้วหรอคะ
ไม่ คนเยอะ
ก็คือค่านิเทศใช่ไหมคะ จะบอกว่าตอนนี้คนนอนแล้วนะคะเราจะปริ้นแนะแนวกันแล้วค่ะคาบนี้จะไม่เตะแล้วโอ้ my god มาดูค่ะ คนเราเหลือแค่
ยัง
อะไรอย่างอะไรกัน
มันยังไม่มีคน
ฮะ
มันยังไม่มีคน
ก็คือกูไม่ปริ้นแล้วค่ะจบก็คือเราจะไม่ปริ้นกันแล้วนะคะเราจะกลับห้องของเราเลยนะคะเราจะไปเรียนคุณครูจักรกรีดหมอกมือนะคะซึ่งเขาสอนประวัติศาสตร์นะ ว่าไง ทำงานเถอะ
มันติดไหมเนี่ย
นี่นะคะคือเจอผู้หญิงผู้หญิงก็กระเทยคนหนึ่งนะคะโอ้
อ๋อ
my god ก็คือก็คืออะไรคือทาลิปงงมาก ไม่ไหวจะเคลียร์ปะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะทั้งสามคนเลย
ไม่
ภาพว่าของคุณคุณคุณจะทำอะไรคะ ก็คือสัมภาษณ์มาก็คือเล่นโทรศัพท์ทุกคนเลยนะคะอันเอา สัมภาษณ์คนนี้ค่ะเล่นทำอะไรคะก็เล่นโทรศัพท์นะคะอันนี้ค่ะล้าน
มีค่าตัว
ก็ต้อง
มีค่าตัว
ก็คือต้องมีค่าตัวนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงตึกตึกสามแล้วนะคะ เราจะไปเรียนของประวัติศาสตร์กันเลยนะคะ ตามมาแล้ว
นี่
ก็คือเราจะขึ้นห้องนะคะแต่เจอเพื่อนๆถ่ายรูปเราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะ เฮ้ยมาสัมภาษณ์หน่อยนี้
โอ้ยนั่นพวกมึงโดนแล้ว
มาสัมภาษณ์หน่อยนี้แหละ
มึงวีถ่ายไม่เจอเหรอ
อย่า
มึงถ่ายไปแล้วอ่ะ
ก็คือก็คือคนที่ให้สัมภาษณ์คือหนีแล้วเราเลยนะคะ
ก็เหมือนที่กูเดินหนีมึงอ่ะ
ก็คือหนีกับหนีกูไปแล้วค่ะหนีกูหมดแล้วค่ะ
หนีหมดเลย
นะคะไปก็เราท่าเราขึ้นห้องเลยค่ะ โอ้ my god ดูสิคะ ดูค่ะ
แล้วก็นั่งกันอีนู้นเข้า
โอ้ ก็คือครูเทยังไม่มานะคะ คือมีเด็กเขาเวลาอยู่ไอ้ตาบ้า ไป เรื่องราวกำลังจะเข้าห้องกันนะคะว่าห้องเราว่างแล้ว
ยูเบอร์
ไปค่ะ ที่ประจำของเราแล้วนะคะ
ที่เกมอุลตร้าแมนรอบที่แล้วไอ้
ก็รายการของเราจะจบเพียงเท่านี้นะคะเพราะเราจะเรียนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอดูทีมงานหน่อยค่ะ ทีมงานคนแรกนะคะ โอ้ my god ทีมงานของเรานะคะ โอ้นี่อันนี้คืออะไรคะคนทำปกให้เรานะคะ คนนี้ โอ้ my god